บายดีพี่น้องมัดสุขุสุคนนะจ้าในบรรยากาศ ยามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อปูเป้สายป่วนกะกิน เจเล่พี่น้อง สาวกุ้งเฮ็ดหยังสาวกุ้ง
สวัสดีพี่น้องนะสีไข่
ปูเป้จำป่วนเฮ็ดหยังนี่นะ
ใบ
ฮะ เฮ็ดหยังนี่
เข้าลายใบ
กินเป็ดเจเล่แต่เช้า
ต้นเงินเนี่ยพระเจ้าเอิ้นน่ะ ก็สลิปปัดบ่
สบายดีพี่น้องนางปูเป้ก็มากินเจเล่แต่เลิกแต่เช้าเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
อีหัวจักนี่นะ หัวจักน้อยมันนี่ไปกวาดแต่เช้าพู สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ไข่มุกไปใส่แล้ว
ไอ้มุกนอนอยู่เทิง
บรรยากาศยามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็เปิดตู้เปิดเพลงพี่น้องเอ้ยอ้นก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งซะว่า พิงไพ่หนาวเนาะพี่น้องอยู่มหาชัยนี่
คู่รักที่ดีต้องรัก
มอเตอร์ทำเพิ่นก็เอาข้าวไปซีเด้อพี่น้องเด้อข้าวกินหมด เอาข้าวไปซี ใส่พอดีเชยเสื้อแขนยาวตัวนี้เนาะอ้นเอามาให้เพิ่นนี่แม่ว่าบ่มีเสื้อแขนยาวใส่ มาอายอยู่นี่นะกินอันนั้นอยู่กินขนม แบงแบง แม่ดาวตัวเอิ้นน่ะ
เดินไปนา
เอิ้นไปนะ
ไปไปน้ำพระธรรมวะ
แม่ดาวตัวเอิ้นผูกไปแม่
ไปน้ำพระธรรมวะ อ้าว
ปูเป้ไอ้พี่น้อง
มาไพ่
โอ้ยออมอ้วนนี่ เป้ สบายดีป้าลุงมานั่งไหม สบายดีป้าลุงเพื่อนเพื่อนแต่เช้าๆเลยโห <laughs> ลีเอ้ยน้องเห็นบ่สนใจอีกโหโหโห เออเออเห็นบ่สนใจ เอ้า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  เออเออเพิ่นอยากให้นะพี่น้องเห็นแบบนี้ฮะเพิ่นอยากให้นะพี่น้องเอ้ย ไหลไก่ <laughs> ไหลไก่
ดูดซ่วม
เกี่ยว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  เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ยังพอ
ดูดซ่วมเงินก็พอ
ดูดซ่วม
พอเงิน
โทรถามของน้ำเต็มพี่น้องสิโทรรถกับเจ้ามาดูดมานี่แหละ กระแจรถดูทงเสื้ออีนุกบอกคือว่า
เสื้อแดงขึ้นค่ะสู้ขึ้นค่ะ
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยหนาวนะเป็นถ่าลงเซ่นะพี่น้องเด้อ
อืม
อันนี้คลองสลับประทานที่เพิ่นเฮ็ดนาแซงลงไปนี่ก็เซ่ถ่าเฮือนอ้นเลยนี่ก็เฮือน เฮือนอ้นนี่ก็คือถ่าลง อาบน้ำอาบในตะกี้เนาะ ยังบ่มีใดมีหยังพี่น้องสิพากันลงอาบอยู่เซ่แบบนี้แหละ พากันลงอาบน้ำอาบในอยู่เซ่เพราะมันก็ตกแคมเซ่นะเฮือนกันนะ แล้วก็อยู่เทิงอยู่ถ่าอีกถ่าทางลงอีกพี่น้อง เซ่เดี๋ยวอ้นสิลงไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคน พี่น้องนะปูเป้
ดีใจ
อันนั้นบ่ตีว่า
ไปใช่น่ะ
หลัดฮะ ดีแล้วค่ะลูกเราอยู่
คนคิดถึงน้ำมาพี่น้องเปิดฟังเสียงน้ำเขาเปิดน้ำนาแซงขึ้นมาล่ะพี่น้องนี่เนาะ
ย่อได้ครับย่อได้
อืม
นี่ทำล่ะ
อืม
เสือเบลแล้ว
อืม เปิดฟังเสียงน้ำในท่อเลยแม่ อืม อืม บ่ได้หนาวเลยนะพี่น้องเด็กน้อยนี่ค่ะ
แน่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 อุ้ย
ไปเล่นน้ำนะฮะเนาะ
อุ้ย
น้ำมันย่อยออกจากท่อพี่น้องอันเนี้ย
อุ้ยเห็นน้ำแล้วก็อยากจอดแล้วประเดี๋ยว
น้ำย่อยออกจากท่อเพิ่นก็อยากเล่นเล่นปูเป้
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเด้อ อะอะเด้อ อะอะเด้อ
มานี่มามา
กูไปอัดเจเล่ไปเจเล่ไป
นี่
เจเล่น้ำซักพุ่งไง
<coughs> บ่ทำเอาข้าวไปซีมาเลยพี่น้อง เอาไปปะไว้
โอ้ยตาย
<laughs> ลม แล่น เห็นบ่ทำแล้วแล่น
โอ้ยดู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 
ตื่นแล้วว่าสั่ง
ใช่ปะ
<laughs> คือหนักเลง
เด้อเด้อมาเด้อมาเด้อ
สายป่วนพี่น้อง
นั่นนั่นไปลิ้นน้ำนะได้
บ่ทำก็จะเอาได้ลงไปกุ้งไปลงไปเซ่ไปลงไปถ่าไป เอาได้ลงเอาน้ำพี่น้อง น้ำใส่น้ำใส่หมดน้ำใส่บ่มี
บริการดูดซ่วม
<laughs> อีพ่อโทรบ่
เออฮัลโหลนี่คือบริการดูดซ่วมบ่
<laughs> อีพ่อพี่น้องเพิ่นโทรให้รถอาตมานั่นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถามว่าผิดพลาดเพิ่นโทรไปหาอันห้องน้ำเต็มนะพี่น้องเลยโทรหารถ
ส้วม
อันรถดูดดูดซ่วม
รถ รถดูดซ่วม
ฮัลโหลอันนี้อันนี้รถมันยังกะนก
ฮัลโหลอันนี้รถบริการดูดซ่วมบ่เพิ่นว่า
รถบริการดูดซ่วมบ่มา ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เฮือนได้เด้อที่เฮ็ดนาแซงเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นดูดขึ้นมาเนาะลุงเนาะ
อืม
พี่น้องเซ่นี่ป้าน้ำเขียวคักอะดิ บ่ตะทำกำลังเอาไดลง
เอ้า จอมปวดลงมายัง
จอมป่วนก็ลงมาพี่น้อง ฮะ จอมป่วนก็ลงมานำพี่น้องโห
ชิมก่อนเด้อ ชอบ
มาค้ามาสนุก สมบ่
หวาน ชอบ
วานคือเฮ็ดนั่น
หวาน
อันซัวๆจักหน่อยแล้วจับอาบน้ำเด้อเด้อนางอันนี้เด้อนางมุมอันนี้เด้อ
แล้วแต่ เช้าเลยลิ้นเปื้อนเนี่ยนะ
นางมุมอันนี้เด้อนางมุมนี่ฮะ แล้วก็เฮือนอ้นเด้อพี่น้องเด้อค่ะที่แนมเห็นอยู่กับเฮือนของอ้นเองพี่น้อง ว่าตาทำมันกำลังเอาไดลง เอาน้ำใส่พี่น้องเลย เขาปล่อยน้ำเทินเอ้ยน้ำลงนั่นนี่เนาะ ว่านะกับวัด วัดศรีบุญเฮืองพี่น้อง
ไปไหน
แดดก็บ่ออกเด้อพี่น้องเห็นบ่ อ่าขี้เมฆขี้เมฆก็อันนั้นอยู่
โยนลงน้ำเช โอ้โหโอ้โห
พวกพี่น้องเซ่นี่บ่ได้คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยแต่กี้มันจะเป็นเนินๆลงเดี๋ยวนี้มันสั้นแหละพี่น้อง สั้นลงพี่น้อง พวกเป้สายปวดก็อยากมาเลยพี่น้องพวก
เบิ่งทางแน่
เบิ่งทางแน่เบิ่งน้ำพวกพี่น้องเพิ่นบ่ได้เบิ่งทาง เบิ่งน้ำ
ทางแน่ เอา ไปย่างไปหาปลาอ้นไป ไปย่างไป ย่าง
มาก็ทำแล้วแล้วก็พี่น้อง แล้วละทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วละ อะไรลงกันแล้วล่ะพี่น้อง
น้อง
กำลังขึ้นเมื่อ
เว้าไปฉาก เอาไปทำ ไปเด้อหนึ่งสองสามจุ่ม จุ่ม ไปนะมาทำขึ้นเลยนะ
ถึกใจ
จุ่มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยให้เลยจิ้มเลย จุ่มเลยเนี่ย
บ่พี่น้องอะไรก็ว่างคล้องเลยพี่น้องเด้อ เซ อ่าข้ออันข้องตรงนั้นค่ะมันมันเสื่องเสื่องกับตัววัดแสนพี่น้อง ก็ นี่ก็เฮือนได้ที่ดูดน้ำนาแซงขึ้นเลยพี่น้อง ผักเซ ท่าวัด ท่าวัดศรีบุญเฮือง เซ ตอนนี้อ้นกำลังขึ้นเมื่อพี่น้องเลย ทางก็สั้นแห้ง ไปขึ้นเมื่อปะนี่
ไปขึ้น ไปขึ้น
บรรยากาศยามเช้า
ขึ้นเลย ไปมาเลย
น้อยๆนี่
อย่าไปไป
โอ้จับไม้
ไม่ใช่ไพ่ ไม่ใช่ไพ่ แนมทางเลย
แต่แถวนี้สิปกติพี่น้องมันสิเป็นเนินๆทำมัน แต่บ่อนใกล้สิฮอดเซสั้นแบบ น้ำท่วมหลายปีเลยแบบเจือน ขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้
เราว่าเป็นเพิ่มเป็นหน้ามันคือน้ำมาขอหน้าอันเดียวแบบ
แกเลิศสุด
ไม่ใช่นะ
พิงไฟ
อยากลงเซอีกได้หันได้
อยากลงแซ่เด้เด้พี่น้อง เพิ่นอยากลงเซ่เด้อนางนี่พี่น้องฮะ คนอยากลงเซมันแนวนี้เนาะคนอยากลงเซนี่คันได้ลงน้ำเทื่อหนึ่งแล้วอยากลงอีกพี่น้อง
เห็นปลาโอนลงอยู่ใต้อยากลงน้ำเลย
เออ
แก่ลงเลย
เออเสพม่วนนะพี่น้อง
ป้านซะลูกป้านซะ
พอดซะนาง
เต้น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  เต้น เต้น
หัว เป็นหัวละ
แม่
เข้าฮอดสวนพี่น้อง ก็มาดื้อจอมป่วนนะแท้ อ้นก็ว่ามื้อนี้บ่สิไปผูกแขนเฮือนมัน หมู่เด้อพี่น้องเด้อ ต้นน่ะหมู่สิมาชวนเฮาสิไปผูกแขน เฮือนสาวแต่ เฮ็ดหยังเด้สาวแต่ เกลือไก่ เกลือไก่พี่น้อง อันปูเป้อ้าวลงเซ่เลยกุ้งนี่นี่นี่
มาเด้อมาเด้อชัวเด้อ อุ้ยมาเลยเด้
เด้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 เฮ็ดวิธีเพอเด้อพี่น้องเด้อปูเป้จอมป่วนนี่สลาดขนาดเฮ็ดเชยเฮ็ดคือบ่ได้อยากอัน อยากลงอยากหยังอะไรนะสายตาแนมไปทางอื่นแต่อันบัดย่างบัดสัตว์ลงเซ่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ต้องมาจี้ของแอร์ในเด้อจ้า
อ้นมหาไซ
บ่าวแพทย์สาวนุกเด้อบ่าวแพทย์พาเพิ่น
แม่จิตพอแอ บ่าวแพทย์พาเปิ้นบ่าวแพทย์สาวนุก
เอาเอาเอากินนั่นได้นะ
ฝากเด้อพี่น้อง
สาวแสงมาใส่พี่น้อง
แสงมหาไซเด้อจ้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
สวัสดีบ๊ายบาย
ปุเป้
กินหมดได้หมดนั่นเฮ้ย
โอน